สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ ช่องพังน้องแบมนะคะ วันนี้แม่ควานนะคะ มาบอกบุญนะคะ ทำบุญต่อยอดต้นกฐินนะคะ ถวายวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ ถวายที่วัดบ้านโคกกุงนะคะ แม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจบุญท่านไหนนะคะ อยากร่วมทำบุญต่อยอดกฐินนะคะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กับแม่ควานได้นะคะ ฝากพังน้องแบมด้วยนะคะ น้องช้างตกงานช้างเชือกเดียวในหมู่บ้านโคกกุงนะคะ ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช้างตกงานช่องเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า